สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดรโก้อันนี้คือตู้ปลาครั้งที่แล้วที่เราทำนี่ค่ะ
อ้าวมันเป็นการทดลองต่อเนื่องค่ะทดลองต่อเนื่อง
โอ้
คราวที่แล้วเรายิงเข้าไปในน้ำที่ใส่นมนะ
อืม
มันก็จะเห็นลำแสงใช่ไหมคราวนี้ถ้าเกิดเราจะเห็นลำแสงในอากาศทำยังไงใช่ไหม ทำยังไงดี
ให้มันมีควันควัน
เอาฝุ่นเอาฝุ่นหรือควันอะไรเงี้ยลอยๆแล้วมันจะเห็น
และนี้คืออะไรคะดรโก้
นี่ ลุงโก้ ลุงโก้มีอุปกรณ์ใหม่เครื่องทำเครื่องทำเครื่องทำหมอก
นั่ น ถ้าบอกมีจริงค่ะดรโก้
มีจริงค่ะมีจริงมันเป็นนี่ค่ะมันเป็นผลึกเล็กๆนะที่จะสั่นใช่มันเป็นแบบ
พลึก พลึก
เขาเรียกอะไรเป็นกระเบื้องบางๆนะตัวเนี้ยพอใส่ไฟฟ้าเข้าไปแล้วมันจะสั่นเร็วมาก สั่นเร็วเนี่ยพอไปอยู่ในน้ำมันจะดันให้ผิวน้ำเนี่ยกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อม แล้วสั่นเร็วมากบางทีผิวน้ำมันกระเพื่อมแล้วมันก็กลายเป็นหยดน้ำเล็กๆลอยออกมากลายเป็นหมอกออกมา โอเค อันนี้ก็ลองดูแล้วกัน นี่มันก็ตีน้ำเนี่ยแล้วมันก็เลยผิวน้ำ ที่ผิวน้ำบางอันก็จะออกมาเป็นหมอกเลย เอามาเยอะๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเอาเลเซอร์ยิงผ่านวิ่งวิ่งผ่านหมอกไหม
อืม
เออนั่นแหละ เดี๋ยวมาต่อนี่เลยนี่ มาต่อนี้เลยเห็นวิ่งเข้าไปในน้ำด้วยดีไหม เว้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเอาควันออกมาดิ โบกโบกเอามือโบกเบาๆให้มันควันออกมาดิ เออนั่นแหละเห็นไหม จะเห็นวิ่งผ่านอากาศเลยเห็นปะ เดี๋ยวลุงโก้จะพยายามเอาควันลงไปใส่ข้างบนผิวน้ำแล้วยิงลงไป ดูแสงวิ่งยังไงโอเค
ก็ลองจุ่มในตู้ปลาเหรอ
ใช่ค่ะจะลองให้มันควันอยู่ในตู้ปลาเยอะๆเดี๋ยวลองกันนะ มันต้องปรับระยะความต่ำและความสูงของมัน ให้มันดีๆอ่ะ เห็นไหมเนี่ยถ้าดูด้านข้างจะเห็น เห็นเห็นแสงเลี้ยวเลยนะคะ มันอยู่ในอากาศทิศทางหนึ่งพอลงน้ำอีกทิศทางหนึ่งเลย
อ๋อเห็นเขาตะโกนมันเดียวแบบลงไปเลย
อ่า
มันเหมือนฉากที่มันมีควันควันลอยชิวนะ
อ่าเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เว้ย โอเค
แล้วก็ผ่านไปเมื่อกี้เด็กจิ๋วลองส่องแล้วพอแสงโดนน้ำแล้วมันวิ่งเฉียงเฉียง
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะเวลาแสงปรากฏว่าสมมติ แสงมันวิ่งในอากาศก่อนนะคะแล้วมันวิ่งในน้ำเนี่ยฮะไอความเร็วแสงมันไม่เท่ากันนะคล้ายๆว่าแสงวิ่งในผ่านอากาศเนี่ยมันจะวิ่งเร็วกว่าวิ่งในน้ำหน่อยนึง
อืมเหรอคะ
นะแสงมันวิ่งเนี่ยจากนี่ไปถึงข้างล่างเนี่ยปรากฏว่าแสงมันจะวิ่งตามเส้นทางที่ทำให้ใช้เวลาน้อยที่สุดค่ะ
อืม
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของ ของจักรวาลเราเหมือนกัน มันก็เลยเลือกเส้นทางที่ว่าวิ่งอากาศเท่านี้แล้ววิ่งในน้ำเท่านี้มันจะทำให้เวลาใช้ที่เนาะที่ใช้น้อยที่สุด หลักการเดียวกับที่แสงมันเลี้ยวอยู่ใน เปลี่ยนทิศทางในเลนส์นะเลนส์กล้องเลนส์อะไรเงี้ยเลนส์มันเป็นกระจกโค้งๆอ่ะถ้าเกิดเราให้ให้มันวิ่งผ่าน วิ่งผ่านเลนส์เนี่ยเราจะเห็นแสงมันเปลี่ยนทิศทางด้วย
เด็กจิ๋วก็ไม่ค่อยเข้าใจค่ะแต่ว่าเด็กจิ๋วว่ามันสวยดี
โอเคอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
เอาไว้ตอนหนูโตค่อยรู้อีกทีนะ
คนต้องไปโตเออค่อยโตแล้วดูอีกทีได้ตอนนี้ยังอายุน้อยอยู่ไม่เป็นไร อันนี้เล่นๆสวยๆไปก่อน
ถ้าเกิดมันมีลมพัด
อ่ะ
พุ่งลงไปแรงๆเหมือนที่หนูเป่ามันจะควายลอนเอ้ยพูดผิดไม่ใช่ควายลอน
จะลองเล่น
ควันมันจะลอยขึ้นมาค่ะ
อ้าว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะฮะ โอเค
เนี่ยมันหายไปจากน้ำเลย
โอเค
ลองส่องดูกันนะคะเดี๋ยวควันหมดก่อน เดี๋ยวควันหมดไปซะก่อน ลาไปกันนะคะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืม subscribe